ซีรีส์เรื่องใหม่ของจ้าวลู่ซือลือว่าอู๋เหล่ยจะมารับบทนำชาย ตามที่ทราบข่าวจ้าวลู่ซือยังคงถ่ายทำซีรีส์เทียบท้าปฐพีและซีรีส์เรื่องต่อไปได้ถูกจัดขึ้นแล้ว มีรายงานว่าซิงฮั่นช่านหลั่นผลิตโดยค่ายเทนเซ็นได้เซ็นสัญญากับจ้าวลู่ซือเมื่อปีที่แล้ว และคาดว่าจะเริ่มต้นถ่ายทำในเดือนสิงหาคมของปีนี้ เป็นระยะเวลา 3-4 เดือน ปัจจุบันการคัดเลือกนักแสดงยังอยู่ในระหว่างการเตรียมการ แต่เมื่อไม่นานมานี้มีข่าวลือว่าอู๋เหล่ยจะได้ร่วมงานกับจ้าวลู่ซืออีกครั้ง ในซีรีส์ซิงฮั่นช่านหลั่นเป็นซีรีส์โรแมนติกย้อนยุคสร้างจากนวนิยายซิงฮั่นช่านหลั่นซิ่งเซินจื่อจายผู้แต่งกวนซินเจ๋อหลวน เป็นเรื่องราวของบุตรสาวตระกูลเฉิง นามว่าเส้าซาง ถูกทอดทิ้งให้อยู่อย่างโดดเดี่ยว เพราะภัยสงคราม นางกลายเป็นเด็กถูกทอดทิ้งที่ต้องอาศัยกับญาติพี่น้อง เผชิญปัญหามากมายเพียงลำพัง นางเลือกที่จะปกปิดเก็บซ่อนเรียนรู้สิ่งต่างๆ และรอคอยบิดามารดากลับมา เส้าซางผู้ขาดความรักได้พบและแต่งงานกับหลิงปู้อี้ บุตรชายบุญธรรมของจักรพรรดิ นางมีส่วนช่วยเหลือเขามากมาย เหตุการณ์ต่างๆทำให้ทั้งคู่เติบโต เรียนรู้ที่จะจัดการปัญหาต่างๆ รวมถึงความรักทั้งคู่ ร่วมมือกันแก้ไขปัญหาบ้านเมือง ผ่านพ้นวิกฤตต่างๆ ซีรีส์เรื่องนี้มีจำนวน 66 ตอน กำหนดออนแอร์ในปี 2022 ซีรีส์นี้ยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการนะคะ ถ้ามีความคืบหน้าในซีรีส์เรื่องนี้จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบกันค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังจ้า